โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตาก ตั้งอยู่เลขที่ 170 หมู่ 4 ตำบลแม่ท้อ อำเภอเมือง จังหวัดตาก เป็นลักษณะโรงเรียนประจำ เปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 พื้นที่ 184 ไร่
โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทการเกษตรและอาหาร การสร้างมูลค่าผลิตภัณฑ์ขนมชั้นจากแป้งข้าวบือบอของชนเผ่าปกาเกอะญอ คณะผู้จัดทำ นายเจษฎา กิติพิวัฒน์ นางสาวกนิษฐา ทองสุรวิโรจน์ นางสาวอัญชลี พันธกิจพาณิชย์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 ครูที่ปรึกษาโครงงาน ครู Pornthip Ngamsong ครูวุฒิไกร ใจยา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตาก สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำคัญของโครงงาน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตาก ได้ร่วมกับหมู่บ้านห้วยขนุน อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก ได้ร่วมมือกันในการดำเนินโครงงาน การสร้างมูลค่าผลิตภัณฑ์ขนมชั้นจากแป้งข้าวบือบอของชนเผ่าปกาเกอะญอ โดยการสร้างอาชีพให้กับชุมชน โดยการใช้ประโยชน์จากโครงงานสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน โดยการนำผลพลอยได้จากการนำข้าวบือบอมาบดเป็นแป้ง และนำมาใช้เป็นองค์ประกอบหลักในการผลิตขนมชั้น รวมทั้งสามารถช่วยกระตุ้นให้มีการตื่นตัวในการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารจากพันธุ์ข้าวบือบอของชนเผ่าปกาเกอะญอ เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ และสร้างรายได้ให้กับครัวเรือน นอกจากนี้ยังเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตจากโครงงาน และสามารถเป็นต้นแบบของโครงงานด้านอื่นๆ ต่อไปในอนาคต วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อศึกษาผลของการใช้แป้งข้าวบือบอของชนเผ่าปกาเกอะญอ ในการสร้างมูลค่าผลิตภัณฑ์ขนมชั้น โดยการประเมินสมบัติทางกายภาพ และการยอมรับทางประสาทสัมผัสของผู้บริโภค เพื่อคัดเลือกสูตรต้นแบบของผลิตภัณฑ์ขนมชั้น องค์ความรู้ที่ได้จากโครงงานนี้ สามารถนำใช้เป็นแนวทางในการผลิตขนมไทยเพื่อสุขภาพ ช่วยอนุรักษ์ขนมชั้นซึ่งเป็นขนมไทยโบราณให้คงอยู่ 2. เพื่อส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากข้าวบือบอให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้น ผลการศึกษา จากการดำเนินการของการใช้แป้งข้าวบือบอ สามารถนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ขนมชั้นได้ โดยมีรสสัมผัสใกล้เคียงกับแป้งตามท้องตลาด อธิบายผลการศึกษา แป้งจากข้าวบือบอ เมื่อนำมาบดละเอียด สามารถนำมาทดแทนแป้งข้าวเจ้าที่ใช้ทำขนมในท้องตลาดได้ แต่มีความหนาแน่นน้อยกว่าแป้งตามท้องตลาด ทำให้ผลผลิตที่ได้มีสมบัติทางกายภาพด้านความหนืดน้อยกว่า ทำให้เมื่อเทียบผลระหว่างขนมชั้นสูตรมาตรฐาน ขนมชั้นจากข้าวบือบอนุ่มกว่าขนมชั้นสูตรมาตรฐาน สรุปผลการศึกษา แป้งจากข้าวบือบอสามารถนำมาใช้ทดแทนแป้งข้าวเจ้าตามท้องตลาดได้ และสามารถกระตุ้นให้ชุมชนนำมาพัฒนาเป็นผลผลิตอาหารจากพันธุ์ข้าวบือบอต่อไปได้ ส่วนผสมผลิตภัณฑ์ขนมชั้นจากแป้งข้าวบือบอมีดังนี้ แป้งมันสำปะหลัง2บวกเศษ1ส่วน4ถ้วยตวง แป้งข้าวบือบอเศษ1ส่วน3ถ้วยตวง แป้งเท้า2บวกเศษ1ส่วน2ช้อนชา กะทิ 750 มิลลิลิตร ใบเตย น้ำตาล 2 ถ้วยตวง เกลือเล็กน้อย วิธีการดำเนินการศึกษา ผสมแป้งทั้ง 3 อย่างลงในอ่างผสม ใช้กะทิทีละน้อยเพื่อทำการนวดแป้ง 15 นาที ใช้กะทิปริมาตร 200 มิลลิลิตร เคี่ยวน้ำตาลให้ละลาย เติมใบเตยลงไป ทำการละลายแป้งโดยใช้น้ำตาลเคี่ยวและกะทิที่เหลือ เติมเกลือเล็กน้อย ใช้ผ้าขาวบางกรอง แบ่งแป้ง2ส่วน เติมน้ำใบเตย 2 ช้อนโต๊ะ ทำการหยอดแป้งขนมลงบนพิมพ์ นึ่งทีละชั้น พอสุกตักออกพักไว้จนกว่าขนมจะเย็นตัวลง แล้วแกะออกจากพิมพ์